เรียนชาวเลอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบเพื่อการอนุรักษ์นะครับมีการสร้างธนาคารสัตว์น้ำด้วยปลูกฝังให้น้องๆเด็กๆเยาวชนเนี่ย รู้จักการฟื้นฟูสัตว์น้ำรู้จักการทำประมงชนิดเครื่องมือทำประมงที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยมีกลุ่มประมงแล้วก็ผู้นำที่เข้มแข็งนะครับก็คือคุณสุไลมานดาราโอติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะครับจากสารคดี SOS Save Our Seas
สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนชาวเร โรงเรียนต้นแบบเพื่อการอนุรักษ์จังหวัดปัตตานีค่ะ จากชมรมประมงพื้นบ้านพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ สู่การเป็นโรงเรียนชาวเลที่สำคัญของปานาเระ เรามาฟังที่มาที่ไปจากคุณสุไรมานดาราโอ เครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผอ.โรงเรียนชาวเลของเราด้วยค่ะ
ปี 60 เรายกระดับจากชมรมประมงเล็กๆกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ก่อนนะครับโดยตั้งเป้าหมายว่าจะทำเป็นโรงเรียนชาวเลขึ้นมา เราเคยได้ยินโรงเรียนชาวนาเคยได้ยินแล้วแต่ว่าโรงเรียนชาวเลไม่มีใครทำนะครับทำไมต้องตั้งโรงเรียนชาวเลนะครับชาวเลมันเกี่ยวกับวิถีชีวิต นะครับเกี่ยวกับ ความเป็นก็ว่าวิถีชีวิตของชุมชนชายฝั่ง นะครับมีวัฒนธรรมเข้ามา มีเรื่องราวการประกอบอาชีพเข้ามานะครับทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่นี่โดยที่เรามีเป้าหมายคือส่งเสริม สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้แก่เด็กๆนอกสถานที่โรงเรียนเขา ว่าเรื่องประมงน้อยมากที่จะมีหลักสูตรในโรงเรียนเราก็เลยคิดว่าอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพประมงนี่เป็นอาชีพหนึ่งของเกษตรกรไทยแต่ว่ามันไม่มีในหลักสูตร เราก็เลยมีแนวคิดว่าทำไมเราจะทำยังไงให้เด็กได้มาเรียนรู้ที่นี่ขึ้นมา
หัวใจหลักของโรงเรียนชาวเลก็คือ การสร้างความตระหนักรู้แก่เยาวชนและคนในพื้นที่ ถึงความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลและทำให้อาชีพประมงไทย เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความยั่งยืนรอบด้านค่ะ
ถ้าเราไม่เริ่มมันก็คือไม่เกิดเราก็เลยเริ่มมาเรื่อยๆโดยที่มีทางเครือจรงกระพานมาสนับสนุนในการที่จะต่อเติมเข้ามาเติมเต็มเข้ามาให้ชุมชนได้มีพลังบวกขึ้นมานะครับส่งเสริมเรามีทำหลายๆอย่างไม่จะเป็นการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการศึกษาจะเป็นแนวทางหลักที่เราจะเสริมให้ความรู้ให้แก่เด็กๆที่มาเรียนรู้ที่นี่ว่าอาชีพประมงสามารถที่จะเป็นอาชีพหนึ่งของเกษตรกรไทยสามารถที่จะเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างความมั่นคงให้แก่พ่อแม่เราแต่ว่าอาชีพประมงเป็นอาชีพหนึ่งที่ ถูกละเลยมาทำให้ท้องทะเลเสื่อมโทรม ดังนั้นเราก็มาดูแลเรื่องประมงเป็นระบบ เน้นเรื่องโรงเรียนชาวเลขึ้นมา
จากการร่วมมือพัฒนาทรัพยากรทางทะเลอย่างการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำวัยอ่อน และการทำธนาคารปูของทีมชุมชนสัมพันธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์กับพื้นที่ปานาเละมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้พี่ๆได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเติมเต็มให้เด็กๆในพื้นที่ได้มีโรงเรียนชาวเลต้นแบบเพื่อการอนุรักษ์อย่างทุกวันนี้เลยค่ะ
สิ่งที่ทำให้เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเนี่ย จากวันแรกจนถึงวันนี้เราทราบว่ามีนักเรียนไม่ว่าจะจากโรงเรียนในพื้นที่หรือแม้กระทั่งจากสถาบันการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาดูงานที่นี่และทุกคนก็ชื่นชมกับสิ่งที่ชุมชนและทีมทำงานร่วมกันในการ พัฒนาศักยภาพด้านการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลนะครับผมรวมถึงความใส่ใจในวัฒนธรรมและก็ศิลปะพื้นบ้านรวมถึงภาษาความแตกต่างที่เรามีไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ความเข้าใจในการทำงานที่เหมือนกันจูนให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จและนำโรงเรียนนี้ไปสู่จุดสูงสุดของพื้นที่ได้ครับผม
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยค่ะน้องๆเยาวชนเราตั้งใจและตื่นเต้นกับกิจกรรมต่างๆที่พี่ทีมชุมชนสัมพันธ์เตรียมไว้ให้ ใครที่สนใจการอนุรักษ์หรืออยากเข้ามาเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำก็สามารถติดต่อเข้ามาที่โรงเรียนชาวเลเพื่อนัดวันได้เลยค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในหลาย ๆ ส่วนของเครือเจริญโภคภัณฑ์เลย เราก็ได้ร่วมกับคุณสุไลมานดาราโอพัฒนาหลายโครงการด้วยกันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการในการที่ทำให้เครื่องมือประมงสามารถที่จะนำไปขายในพื้นที่แล้วก็ก่อให้เกิดการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนกับชุมชน หรือว่าเป็นโครงการในการก่อตั้งศูนย์ในเรื่องของความร่วมมือด้านความยั่งยืนรวมถึงการพัฒนาชุมชนขึ้นมาอีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถร่วมกันกับคุณสุไลมานดาราอุแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งก็ได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติอีกพื้นที่หนึ่งด้วยค่ะ
ติดตามโครงการอนุรักษ์ดีๆได้ในครั้งต่อไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้ามาร่วมอนุรักษ์ทะเลไทยผนึกพลังชุมชนสู่การสร้างอาชีพที่เข้มแข็งและยั่งยืนไปกับเรา SOS Save Our Sea สวัสดีค่ะ
โรงเรียนชาวเลนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆของต้นแบบในการอนุรักษ์ท้องทะเลได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ